ไปย่างตลาดพี่น้อง พาไปย่างตลาดน้อย ตลาดน้อย ตลาดแลง ตลาดยามมื้อแลงพี่น้อง ตลาดน้อยๆชนบทอีสานบ้านเฮา มีหยังขายแหน่ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ฝนตะเว็นอยู่สูงอยู่แต่ว่าอากาศเป็นครึมๆ นี่พี่น้อง คือสิแม่นครึ้มฝนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตลาดเงียบตลาดเหงาแท้น้อโอ้ย อันนี้สินค้ายาย
มาในแม่จะให้มันเงียบเหงาในแม่
สินค้ายายพันธุ์พี่น้อง
ค่อยสิมาได้บาทถ้ามา
บักทั่วเพิ่นก็ปลูกเอง
กินหนึ่งไก่เด้อเดี๋ยวไปหาไปปลูกนั่ง
ของยาย มีบักบวบหอม บักทั่วปลูกเอง งามงามพี่น้องมัดละ10 บาท แล้วก็หน่อไม้ อันนี้ก็สิแม่นเครื่องต้มยำเนาะนี่เนาะ
อันเกียงใส่อันนี้
อ๋อ
แต่ข้าวเขียว ลาบข้าวเขียว
พี่น้อง
แม่เรามาแถม
เบิ่งนี่ เผา
เอามาให้ไปนะเข้า
ข้าวเขียวข้าวเขียว
เผาหรือเอิ้นผักเขียวก็ได้เนาะ
ข้าวเขียว
บ่แม่นแนวสิได้กินง่ายๆเด้นี่
ว้าย นี่แหละไม่ใหญ่อันนั้นอัน
จ้า
แต่ว่ามีปน
อายุ 120 ปีนั่น
เรา ปน
เพิ่นว่า
อืม
สอบหยังที่สุดเขาสัมภาษณ์แหม
อืม
กินสอบที่สุดเป็นผักเขียว
อืมผู้เพิ่นอายุยืนวันเถาะ
อีแม่เฮา แต่ว่ามัน
อืม ผักเขียว
เดี๋ยว
บ้านเฮาก็เอิ้นเผา
อีใหญ่ท้องก็เป็นใหญ่พี่มีแม่บาดีๆคือเขาบอกอีแม่ไปหาคนมันไปหาเขาเจ้าบ่ไปที่กินแต่ผักเขียว
อืม
ใหญ่ท้อง
อยู่ท้อง
ไป
กินแต่ผักเขียวกินแต่ลาบผักเขียว กินแทนเขาเลย แม่ว่าบ่มึงไปหาคนมันคน
ยายไปเอามาแต่ไส อยู่ห้วยนาบ่
ไม่สาไม่สา
โอ้
สาหน้าทง
งามเนาะ
บ่ได้ไปสอนเอาเมื่อเช้า
งามคักพี่น้อง แต่ว่าต้องผู้ลาบเป็นเด้นี่จังสิลาบได้เนาะใส่หยังใส่ป่นหยัง
เอาใส่ปนหยังก็ได้ปนปลาปนกบปนหยังก็
ป่นปลาป่นปูป่นกบก็ได้อีน้อง
ปนแล้วเขาก็ซอยอันนี้ซอยอันนี้
แต่ว่า เฮาล้างดีๆแล้วเก็บคันเหงื่อออกดีๆ แล้วบาดนี้เฮาก็มา
ผัก
ตัด ลวก
ลวกซะก่อน
ตะกี้เขากินดิบเด่น
แต่ว่าทุกมื้อต้องลวกเนาะลวก
คือตำบักหุ่งมื้อเนี่ยนี่ ซุมื้อมันยาหลายเลยได้ลวกกินแล้ว กะเฮ็ดป่นกินดีๆแต่บ่ค้างไฟเอาลงไปอูอีกน้องบัดนี้จะมาเอาเคียงใส่
แล้ว ยังมาเอาหมูนี่ใส่
ซุมื้อนี้ใส่นี่
ใส่ข่าใส่ตะไคร้
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่บักเขือคืน
เออแต่เกี้ยคืนมันบ่มีเกี้ยคืน
บักเขือเหลืองบ่
เออใส่บักเขือคืน
อยู่ขึ้นขึ้นคืนน่ะ
ถ้าบ่ใส่เขือคืนคือบ่แซ่บเลย
ขาดบักเขือบ่ได้
ของข้าแซ่บกับเขือคืนได้บ่
มันต้องใส่เกี้ยคืน
ใส่ของข้าแซ่บ
ขาดบักเขือคืนบ่ได้ต้องใส่บักเขือคืนใส่
โอ้
เข้า
เอาว่าเมียหรือว่าเมียบ่
ว่าท่านเมีย
เราก็บ่ไปบ้านข่อยไปบ้านของเราคนไหนที่ก็ข่อยบ่ไป
เออเออ
เอาที่ดิบบ่เออคันไปหาหมอน่ะน้อย
มันต้องผู้เฮ็ดเป็นนะจังสิได้กินเนาะ
เฮ็ดหยังหรอ
นี่เพิ่นก็
ลาบปลาเขียว
ลาบผักเข้า
โอ้อันนี้
ลาบปลาเขียว
เขียวจ้า
โอ้
แนวมันเฮ็ดยากมันบ่แม่น
ล้างดีๆก็เอาไปลวกก่อนแล้ว
เออก็จะมาเอาเครื่อง
ล้าง
มันบ่ยากดอก
มันใส่
นี่แหละเครื่องก็ได้พร้อม
แม่น
บ่คือบ่มันเสียคืนมานำ
มันบ่มี
บ่มีใส่
คัดใหญ่ใครมาเอามาว่าสิซื้ออยู่เอาซื้อมาใส่นี่มัน
เฮานี่
บ่มา
โบราณโบราณนี่ยังเฮ็ดกินเป็นค่ะ
<laughs> มันต้อง
หาเบิ่งยากสมัยนี้ค่ะสมัยนี้หาเบิ่งยากค่ะ
จ้า บ่ค่อยสิมีจังว่าสนใจ
จ้าจ้า
แต่ว่าก็
เดี๋ยวนี้กินยากเพราะว่ามันมีปุ๋ยมียาคันบ่มองปอดดีๆมันสิบ่ยั่ง
แม่น
จ๋า
อืม
มันต้องขึ้นอยู่หม้องที่มันบ่มียาเนาะ
แม่นบ่มียาบ่นี่
ปลอดสาร
มันต้องปลอดสารเนี่ย
มันก็ได้แล้วล่ะซุมื้อมันเบิดยาแล้วล่ะซุมื้อ มันบ่เป็นใหม่ๆ
อืมขึ้นใหม่
ปะน้ำปานนี้ล่ะไหล
หันมาทางนี้โอ้ยอ่อนซ้อนแต่บักนาวเพิ่นนี่ล่ะ มื้อนี้แม่ค้าบ่มีแนวขาย
ฝนตกค่ะแม่ค้าหายาก
แม่ค้าหายาก
แม่ค้าก็น้อยๆสมชื่อว่าตลาดน้อยอยู่ดอกพี่น้อง น้อยๆเนาะมื้อนี้เนาะมันวันนี้หยังเพิ่นบุ
คนมาหลายเจ้าอยู่ ย่านฝนนั่นแหล้ว
ย้านฝนตกห่ำตลาดยามหน้าฝนก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แม่ค้าเขาเจ้าก็บ่ค่อยมาส่วนมากก็สิเป็นแม่ค้าบ้านเฮา นำของเจ้าของเองมาขายนี่จังบักนาวสิก็บักนาวเจ้าของเองเนาะ
10 บาท
เออ
ถุงบักใหญ่
ถุงบักใหญ่ถูกอีหลี
มันหน้ามันหลาย
อืม ผักบ้านเฮา
ช่วงหนึ่งสามหน่วย10 บาทช่วงนี้ถุงหิวใหญ่10 บาท
อืม เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเด้ อย่างชมก่อน กระปู ผักกะแยงโอ้ยอ่อนซ้อนผักขา อ่อนซ้อนผักขากำใหญ่ใหญ่ สงสัยสิได้เอาซะและล่ะอ่อนซ้อนมันกำใหญ่ แหน่พี่น้องกำกระดอกกระเดีย ล่ะ
ผักขาย่ำเนี่ย มันบ่งามแม่งบ่งจริง
แม่นบ่
แม่น
มันงามปานนี้ว่ามันบ่งามติ
งามอันยอดใหญ่กว่านี้ได้ยังเหลือ
ติ สร้างว่า
แม่งสร้างบ่แม่นมึงบ่งแม่งสร้าง
แม่พี่น้อง10 บาท
กินบ่ทันปากงอ
สร้างปาก
เฮ็ดสิไปใส่มาใส่นี่
งามเนาะอันนี้เพชรบ่ต้องเว้าถึงเลย
บ่อยู่เฮียนกิน3เดือน
เพชรตะนายพี่น้อง
ข้าวนี่ คงมันเริ่มสุกแล้วก็จังซ้อนให้มันจะใส่หลายหั่นผู้ใส่หลายนี่ก็โอ้ยกินบ่เบิดง่ายมันเผ็ด ว่าเฮามันใส่ตู้ได้ดนก็มันบ่เน่า
มันหอมพร้อมเด้บักพริกแดงพริกบ้านเฮาจ้ะ
พี่ก็ดี
ผักจากสวนเพิ่นกำบักให้ญ่
โอ ยเข็มเห็ดกำนี่ฮะ
โพดโพเนาะอันนี้เพิ่นปลูกเอง
อันผักบุ้งหยังกับผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วมันบ่หยาบเด้
เพิ่นปลูกเอง
ของตาใส่อันของตาใส่ปุ๋ย
ผักอีตู จ้ะ มัดเท่าใดล่ะนี่ <laughs> โค่นเท่าใดล่ะนี่
โคนละ10
คุณสิ
แต่นายเนาะพี่น้อง
เขาว่าพัดเอาขึ้นเร็วอย่าเอาไว้ซ่าเอาขึ้นเร็ว
อะ บักนี่เท่าใดเนี่ยบักพริกนี่
20ค่ะ
มันจังนี่นะอย่าเอาไว้โดนคือผักบุ้งเฮาผัดแหมมันจังสิแซ่บเพราะว่ามันบ่หยาบ
อะ แล้วก็
ผักอีตู
คุณตู่สักหน่อยนะคุณตู่นี่นะ
5 บาท
อีตู งามเนาะผักอีตูงามงาม
เอาสองถุงไม่ได้กินท่าน เอาสองถุงน้องเดียว เอาพริกแม่
เอาถุงเดียวเอาถุงเดียว
มาไม่เอาสองถุงไม่ได้กินท่าน ไว้เถอะมาใหม่ได้ไหม
จ้ามันสิบ่ได้มาเด้วันเสาร์
บ่ได้มาได้คันซื้อ
มื้อในตลาดวันพุธวันเสาร์มันสิบ่ได้มาคอยซื้อไปได้ไหมล่ะเนาะ
เนาะ เออไปก็บ่ได้มาอีกจ้ะ
จ้า
เห็นกับตาเลยว่าหลานซื้อน้ำปั่น
ไก่สดสด
ไก่สดๆนะคะ
แล้วก็
ห้วยไข่
อันนี้ ห้วยไข่
เขาเอิ้นห้วยไข่
ห้วยไข่ ถุงละ50 บาท
ไปหมกบ่
โอ้มันเป็นตาแซ่บเลยพี่
เอาไปออมก็แซ่บเดี๋ยวย่าง
ปี
ไปหมกไปหมกไปหมก
ออมใส่อัน มกก็แซ่บออมก็แซ่บแม่นอยู่มันสิถือกันกับหมกมันแซ่บกว่าออมหมก
ไปหมกเนาะ แต่แซ่บแต่เหรอ หมกอันใส่ใบตองหนึ่งบ่
เออ
หมกปิ้ง
หมกใส่ใบตองหนึ่งแล้วเนาะจะไปปิ้งยังไงมันไม่แนวปิ้งนี่นี่
เอาฟังกันนะแม่ค้า
หมกใส่ใบตอง
อันนี้โล 3จ้ะ 130
กบกะคักพี่น้องเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อย
เอาเครื่อง
โลละ
อาจารย์เครื่องโลบ่
130 บาท
เครื่องโลมันจ้ะ
คือฮอดวังบุญเนาะมีปิ้งกบเต็ม อากาศอบอ้าวเอาทำไมเอาเยอะเยอะ เอาโลนึงบ่
นักเรียน
โลเท่าใด
โลละ100ข้ามไปซื้อไปโรงพยาบาล
อันนี้โล8จ้ะ
เอาใส่อีกนะ ใส่เลย
อันนี้เอาน้องน้อย
เป็น2 โลบ่ ทอดให้ทุกมื้อบ่
เนี่ย ใครมาบ่ยังดีเนี่ย
ฮะ
ใครมาบ่
ไข่ บ่เห็นเลยล่ะพุ่นเดี๋ยวจำรถ แซ่บบ่
ถ้าอีตูอยู่สวนเด้อยายหลี
มันเป็นเครื่อง ใน
ห้วยไข่มาจ้ะ
ห้วยไข่
จ้ะ
มกหนึ่งบ่ มกหนึ่ง เป็นตาแซ่บพี่น้อง
มกไปวัดก็จะว่ามาแตาใส่ทางก็จะว่า คนขายอยู่เฮียนบ่บ่รู้จักว่าขายอยู่เฮียน
ใส่จังได ห้วยไข่ เอาไปลองมันกันนะพี่น้องเพิ่นว่าหมกว่าซั่น หมกแซ่บพะนะ อันนี้ไข่ห่อ เอาลองเบิ่งกันแม่ค้า
ตังทอนจ้า ขอบคุณค่ะ
กะย้อนมันเอาอุบาทอุพโลบ่ได้แถวฝนสิตกพี่น้อง ฝนย่อยแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อบาด พวกอยู่ข้างนอก
ทางกัน โทรทัศน์โทรมาขอ
<laughs>
อันนี้ล่ะ
โอ้ทับทิมแซ่บๆเลย หันมาเฮ็ดไตไปน้อทางแม่ค้านี่ มีแต่ปิ้งตับ
นี่แหละ
มันคือจังอันนี้ อยู่เป็นก้อนเป็นกำดีเถอะนี่
อันนี้ได้เป็นก้อนมากครับมือ50 บาท
เออ บ่โลนเลยเนาะแน่นเอียดเลยเนาะ
วันนี้เอาของสวยมาเลย
ล่องกล่องหรือล่างสาด
กล่องครับ
ลองกล่อง
ทั้งสาดทั้งสีขาวตัว
บ่
เปียกบางๆ
นี่เปลือกบางๆบ่
บอรักษาตัวอันนี้หา50
โลเท่าใด
บาท เอาจากหน่วยเขาจากหน่วยใส่เลยครับ
โอ้ยมันคือเป็นตะไคร้โลแต่ฮะนี่ คือเป็นก้อนเป็นกำดีแท้มึงเนี่ย ก้อนดีครับพี่น้อง
60ครับ
อ่ะ60ก็60
10 บาทครับ
ไปยังหลายแท้
3 หน่วย 100ครับ สวย
3 หน่วยร้อย
ครับสวยมากเลย
ห่อมาดีดีกันนะเบิ่ง
ครับ
ยี่ห้อเพิ่นกันนะยี่ห้อหยังนี่
ของ 50ครับ
โอ้ใส่ถุงใส่แพ็กเกจมาอย่างดีเลย
จ่ายได้ปะ
รับประกันคุณภาพ
ครับ เอา60 บาทครับ
เพราะว่า คือสิบ่แม่นนั่น
ครับผม
ทับทิมไทยดอกเบิ่งทรงนี่
บ่ครับบ่
ทับทิมมาจากไส
อันนี้มัน
เมดอินทางใดนี่
ของอินเดียบ่ครับ
ทับทิมอินเดีย
ครับ
พันยังว่าไปอีกล่ะพี่น้องเอ้ยมาจากอินเดียพะนะ
ลุงเฮ็ดถุงยังไงนี่ลุงเฮ็ดถุง
อันไหนครับองุ่นบ่ องุ่น60 บาทครับ
องุ่น
คือเลยมาพี่
ไปนี่ลัดออกมานี่มาเอาเงินอยู่ตู้นี่
อ๋อ
มันอยู่ใกล้ทางนี่เด้ เฮียนอยู่ใกล้ทางนี้
ฟังทั้งนี้บ่
แม่นครับนี่ออกไปนี่โลครึ่ง
เออ
เพราะว่ากันพอตลาดซื้อแนวกินมันกินแรง
เออพ่อพอดี
พอดีเลย ครับ
พ่อพอดีพ่อพอดี
ตลาดก็ดีเนี่ยนี่นะมันอยู่ทางเนาะมันติดถนนคนผ่าน
ครับ ดีเด้ อันอยู่ในก็ได้แต่ไทบ้านนั่นล่ะก็ผู้รู้จัก
แม่น แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็ส่วนมากก็ติดถนนยางล่ะพี่น้อง
ครับผม
ไปได้แล้วพี่น้อง
ครับผม
ทับทิม
ไปแก้ออกไข่อีกเทียนึง
3หน่วยร้อย นะ
ลากแก้ออกไข่อีกเทียนึง
<laughs> แล้วก็ล่องกองให้ล่างศาสตร์ก่อน
ต้องกล่องครับ
ล่องกอง ไป เต็มกระตาแล้ว กับเขาก็ได้ไกลพี่น้องไปเมื่อแล้วไปแล้วพี่น้อง